สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่รัก ท่านผู้ชมที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ คนครับ มื้อนี้ช่องตาชัยไทยเลยพาเพื่อนๆ นะครับ พาท่านผู้ชมย่างเนาะครับ <laughs> ภาษาเลยเอิ้นว่าย่างครับ ภาษากลางก็เรียกว่าเดินนะครับ เดินด้วยเท้า หลังจากฝนตกนะครับ มา 3 มื้อ 3 คืน อันนี้คือเป็นภาษาเลยเนาะครับ 3 มื้อ 3 คืนนี่เป็นภาษาเลย ภาษากลางกะ ฝนตก 3 วัน 3 คืนนะครับ เพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่ครับ เพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่ แต่ถนนหนทางมาไฮ่ตาชัยในชนบทนะครับ ในชนบทของตำบลวังยาว อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยแห่งหนึ่งนะครับ ทางก็เป็นทางขี้โคลนขี้ดินครับ ทางแฉะ ทางเปียก ทางจืนครับ บ่สามารถสิเอามอเตอร์ไซค์ขี่มาได้ครับ มื้อนี้อันนี้ตรงที่มันแห้งที่สุดนะครับ ฝนนะครับ ฝนตกมา 3 วัน 3 คืน ฟ้าเพิ่งเปิดน้อยๆ ครับ เห็นครับ เห็นฟ้าเปิดน้อยๆ ครับ แต่ว่าก็ยังมีฝนปรอยๆ น้อยๆ อยู่ครับ เห็นพระอาทิตย์นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าขี้ฟ้าบังนะครับ หรือว่าก้อนเมฆบัง ทิวครับ ทิวทัศน์วิวภูเขานะครับ แถวรอบๆ บ้านตาชัยนะ โอ้ย มีหมอกงามๆ ครับพี่น้อง วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ สองข้างทาง ตาชัยก็สิพาพี่พาน้องย่างนะครับ ทีนี้ ย่างต่อเดินต่อนะครับ ท่านผู้ชม นี่คือสภาพนะครับ สภาพถนนหนทางมาไร่ตาชัยนะครับ บ่สามารถสิเอารถมาได้ครับวันนี้ เพราะว่าตาชัยนะใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เละมากครับ เละมาก เบิ่งครับ ว่ามันเละส่ำใด อันนี้คือถนนนะครับ ถนนการเกษตรนะครับ ของหมู่บ้านตาชัยนะครับ ก็สิมีสภาพแบบนี้ครับ ส่วนมาก ฝนตกมาก็ไปมาลำบากนะครับ มันเป็นทางดินนะครับ บ่คือบางจังหวัด บ่คือบางพื้นที่ บ่คือบางจังหวัด บางอำเภอนะครับ บางตำบล แทบสิบ่ได้ย่างนะครับ แทบสิบ่ได้เดิน เดินดิน เดินตม เดินโคลนเหมือนนะครับ เดินดิน เดิน บ่คือบางพื้นที่เนาะครับ บางพื้นที่ บางจังหวัด บางอำเภอ บางตำบลนะครับ แทบสิบ่ได้ย่างเนาะครับ ขี้โคลนขี้ตม แทบสิบ่ได้ย่างดินคือบ้านตาชัยเนาะครับ เพราะว่าการพัฒนาไปไกลกว่ากันหลายเนาะครับ ตามที่ตาชัยเคยได้ไปสัมผัสมาเนาะครับ ไปเห็นมา แต่ว่าหมู่บ้านของตาชัยนะ โอ้ย อีกหลายปีครับ <laughs> บ่รู้ว่าอีกกี่ปีนะครับ ถึงจะมีคอนกรีตนะครับ เอาแค่คอนกรีตก็หรูเลยเนาะครับเนาะ ไว้นะครับ ไว้สัญจรไปมานะครับ ในไร่สวน ในไร่นา ในไร่สวนการเกษตรนะครับ การขนสินค้าก็ยากลำบากครับ ขนสินค้าก็ยากลำบาก เพราะว่าพื้นที่ของตาชัยนี่นะ ก็เป็นพื้นที่นะครับ ที่ทำการเกษตร 100% นะครับ เฮ็ดการเกษตร 100% นะครับ มียางพาราก็ประมาณสัก 10-20% ครับ ตำบลตาชัย ส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นนะครับ มันสำปะหลัง ข้าวโพดนะครับ ข้าวไร่ แก้วมังกรนะครับ นี่ บรรยากาศรอบๆ ไฮ่ตาชัยครับ ใกล้สิฮอดไฮ่ตาชัยแล้ว มีคนขยันมาก่อนตาชัยแล้วครับพี่น้อง มาเฮ็ดหยังก็บ่รู้นะ มาแผ้วยางบ่ ซ้ำยางบ่ <laughs> โอ้ มีรถอีแต๊กมานำครับ ตาชัยบ่มีรถอีแต๊กก็ต้องย่างครับ <laughs> มื้อนี้เนาะครับ ตาชัยไทยเลยให้เห็นสภาพเนาะครับ ให้ดูสภาพถนน ถนนการเกษตรมาไฮ่ของตาชัยเนาะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เละนะครับ เละตุ้มเป๊ะนะครับ ถ้าเป็นรถไถใหญ่นะครับ เป็นแทรกเตอร์ตัวใหญ่ๆ หรือรถอีแต๊กนะครับ อย่างที่ผ่านไปตะกี้นี่ก็ขับมาได้อยู่นะครับ พอขับมาได้ แต่ว่าก็ยากครับ ล้อติดดิน ดินติดล้อมา โอ้ย ตะกี้เนี่ย แต่ว่าตาชัยยังบ่ทันมีนะครับ นี่ครับ มาถึงนะครับ ไร่ของตาชัยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นไฮ่ยางของตาชัยนะครับ ท่านผู้ชม ไร่ยางของตาชัยไทยเลยนะครับ ฝั่งนี้ตาชัยปลูกทุเรียนแซมไว้ 110 ต้นครับ แต่ว่าบ่ได้ผลหรอก เบิ่งละ <laughs> เจอหนาวนะครับ เจออุณหภูมิลดนะครับ ต่ำ 10 องศาลงไปนานครับ ทุเรียนตายเกลี้ยงเกลี้ยงครับ ตายเกลี้ยงเกลี้ยงคอล่อนะครับ มีหนทางครับ นี่คือไฮ่ตาชัยนะครับ ก็สูงประมาณจัก 4 เมตรนะครับ สภาพรวมๆ ก็ประมาณ 4 เมตรนะครับ ตาชัยปลูกนะครับ ปลูก 3 วันนะครับ ตอนปลูกนะปลูกแค่ 3 มื้อนะครับ ยาง 4,000 ต้นนะ ตาชัยปลูกแค่ 3 มื้อนะครับ <laughs> ก็ว่าปลูกไวได้ไวเติบ ปลูกวันที่ 16 นะครับ ปลูกวันที่ 16 มิถุนา 2565 นะครับ ก็ผ่านไปแล้วครับ 2 ปีกับ ยังบ่ทันถึง 1 เดือนครับ 2 ปีเกือบอีก 1 เดือนนะครับ ที่ตาชัยปลูกยางพารามานี้ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ถือว่าโตไวบ่ ถือว่าโตเร็วไหมนะครับ เฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยความสูงของต้นนะครับ ประมาณ 4 เมตรนะครับ ทางไร่นี่นะ ก็ลำต้นก็สิ นี่ครับ ลำต้นประมาณนี้นะครับ กำครับ กำก็บ่หุ้มแล้วครับ ส่วนมากก็สิกำสิบ่หุ้มแล้ว ความใหญ่ของลำต้นนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เป็นจั่งใดครับ ท่านผู้ชมว่าโตเร็วใหญ่ไวบ่ครับ ท่านผู้ชม ครับ ท่านผู้ชมครับ พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ตาชัยให้เห็นสภาพหนทางนะครับ การเกษตรนะครับ หมู่บ้านของตาชัยนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด มันสะดวกสบายบ่ หรือว่าลำบากบ่ ตาชัยฟันธงเลยครับ ลำบากมากๆ ครับ ลำบากมากๆ เป็นถนนดินนะครับ ฝนตกมากะเละนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ยากนะครับ ก็ต้องย่างครับ ทนเดินเท้าเอาครับเนี่ย เห็นบ่ เดินเท้าเอา ก็ใกล้สิถึงเถียงไฮ่ตาชัยแล้วครับ เฮ็ดมาเกือบ 2 ปีแล้ว <laughs> กัน เฮ็ดมาพร้อมอายุยางครับ เฮ็ดเถียงไฮ่เฮ็ดตูบนะครับ ก็บ่ทันได้แล้วง่าย <laughs> ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะครับ บ่ได้จ้างช่างเนาะครับ ตาชัยก็พอเฮ็ดได้เนาะครับ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาเองไปเรื่อยๆ เนาะครับ ทรายอิฐนะครับ ที่ตาชัยมาไว้ก่อนะครับ เฮ็ดไปก็การก่อนี่ก็ได้ไปประมาณจัก 80% นะครับ การก่อก็เหลืออยู่อีกบ่หลายครับ การก่ออิฐนะครับ เฮ็ดไว้นอนยาม กรีดยางว่าซั่น <laughs> เฮ็ดไว้เพื่อเนาะครับ เพื่อเนาะ เพื่อตาชัยกรีดไว้ก็สิได้ เพื่อมีคนงานเนาะครับ ต่างบ้านต่างถิ่นมาก็สิได้นอนนี่ครับเนาะ ท่านผู้ชม เอาครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปตาชัยไทยเลยพาเดินดูทางการเกษตร มื้อนี้ก็มาฮอดท้ายคลิปแล้วครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆ ที่รักทุกคนครับ จงอยู่ดีมีแฮงครับ บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยนะครับ โชคดีฮั่งมีร่ำรวยกันทุกๆ คนครับ เฮ็ดอันใดก็ให้ได้ให้หมาน ให้ขึ้นให้เกิน ซื้อเลขก็ให้ถืกเลข ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถืกรางวัลที่ 1 กันทุกๆ คนครับ สวัสดีครับ